เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ เป็น Toyota corolla ครับปี 2008 เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างแน่นครับคันนี้ใช้น้ำมันล้วนๆ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบเลย ขายเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเอง เจ้าของขายเพียง 39,000 บาทนะครับ สรรพคุณ รายละเอียดต่างๆก็ตามนี้เลยนะครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น น้ำมันล้วน แอร์เย็น เล่มครบ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มีไม้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ เบาะหนังสภาพดีภายในยังสะอาด เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า เล่มเอกสารครบ เจ้าของเช็คอินไว้ที่อุดรนะครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ